สวัสดีค่ะ พี่พรค่ะ จากญี่ปุ่นนะคะ วันนี้สิพามาเบิ่งอั่นผักกาดขี้หูดที่เพาะไว้แล้วก็คลุมผ้าไว้ประมาณต้นเดือน ต้นเดือนนี่แหละ เดือนสี่ที่ผ่านมา ว่ามันออกยัง เดี๋ยวเราไปเปิดเบิ่งกันเลยเนาะ มีโผล่ออกมาแล้วค่ะ เริ่มออกมาแล้วค่ะ นี่ ออกมาแล้วผักกาดสิออกเร็วอยู่ค่ะ ถ้าเดือนสี่นี่ ถ้าคลุมผ้าก็สิเร็ว อาทิตย์ก็สิออกแล้ว แต่ถ้าไปบ้านเราอากาศร้อนสี่ห้ามื้อก็ออกเร็วเนาะ ส่วนแปลงนี่ผักขี้หูดคือกันค่ะ เอื้อยเพาะไว้เดือน เดือนสอง แล้วก็ลงเดือน เดือนสาม ต้นต้นเดือนสามค่ะ นี่กำลังงาม เจออากาศเช้าๆ ตอนนี้เดือนสี่กำลังอุ่นๆ บ่เกิดแม่คะนิ้งแล้ว นี่ผักเพิ่นกำลังงาม แปลงนี้เป็นผักกาดเขียวปีน้อยค่ะ พอเดือนสองคือกันลงต้นเดือนสาม ตอนแรกนึกว่าสิบ่รอด พอเจออากาศเดือนสี่เพิ่นกำลัง กำลังโอเคอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามันสิรอดแมลงบ่ ส่วนแปลงนี้ก็เป็นแปลงผักชีไทยค่ะ เอื้อยหยอด เอ่อ ประมาณปลายปลายเดือนสามนะ ถ้าจำบ่ผิด หรือจั่งใด ประมาณนี้แหละ เพราะว่าเดือนสี่เอื้อยก็ออก เพราะว่าผักชีมันบ่ย้านหนาวดอก มันมัก แต่ว่ามันออกบ่เสมอกันดอก ก็ซ่อมไปแนวแหละ อันที่ว่าออกก่อนก็ใบเลี้ยงก็สามสี่ใบออกมาแล้วดอก ก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ แบบนี้หยอดเอา ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ส่วนแปลงนี้ที่คลุมพลาสติกยาวๆ ถ้าไผจำได้ ตอนนั้นเอื้อยเพาะ อ่า ผักบุ้งเนาะ ตอนนี้ไปเบิ่งก่อนว่ามันออกยัง ออกมาแล้วค่ะ พอประมาณต้นเดือนสี่นะ แล้วก็คลุมผ้าให้ ออกแล้ว เดี๋ยวเอื้อยก็สิเจาะพลาสติกก่อน เพราะว่าบ่ทันได้เปิด อยากให้มันใหญ่กว่านี้ ก็เอามีดมาเจาะหรือกรรไกรนี่เจาะเป็นรูจั่งซี้ พลาสติกข้างๆ เจาะไปตลอดแนว อันนี้ก็เจาะคือกัน เจาะให้อากาศถ่ายเทค่ะ ถ้าบ่ถ่ายเทเดี๋ยวผักเฉาตายหมด ส่วนมุมข้างหน้าเรามันด้านซ้าย ก็จะปลูกดอกทิวลิปไว้เบิ่ง เดือนสามมันก็สิออกมา ก็ปลูกหลายสายพันธุ์ค่ะ ลงประมาณเดือนสิบ อันนี้ด้านซ้ายนะ ส่วนด้านนี้ก็คือกันทิวลิป แล้วก็ทางนั้นก็ดอกมะลิกำลังออก ช่วงนี้กำลังถ่ายนี่ก็สี่โมงกว่าๆมันก็บาน ถ้าตอนเช้ามันสิหก ถ้าตอนเย็นก็สิเริ่มหกอีกที มื้อนี้ก็แค่นี้เนาะ ขอบคุณค่ะ